มาตั้งแต่เช้าแล้วทำไมคนเยอะแบบนี้เนี่ย ได้คิวก็โคตร
อ้าว มาทำอะไรอ่ะ
มาซื้อขนมไง
แล้วทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
เอ้าก็ดูดิ ดูคิว ได้นานมากกว่าจะได้ดูสิ
อ้าวเหรอ
อืม
เฮ้ยถึงคิวแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมได้แล้ววะ
เดี๋ยวมาบอกนะแต่ขอเข้าไปก่อนนะ
อ้าวโอเค ขนมมาแล้วจ้า
น่ากินสุด
มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง เพราะอะไรรู้ปะ
ใจดีจังทำไม
ก็อยากจะให้บอกว่าใช้แอปอะไรในการจองไง
ก็นี่ไง นี่แอปนี้เลย QQ
มันคืออะไรอ่ะ
แอป QQ นะก็เป็นแอปที่เอาไว้สำหรับกดคิวไงเมื่อกี้ในใบที่เธอกดคิวอ่ะ
นี่
ใช่เขาก็มีบอกว่าเนี่ยให้จองคิวผ่านแอป QQ ได้ จะได้ไม่ต้องมารอที่หน้าร้านเพราะว่าร้านเนี้ยคนเยอะมากมาก
มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยแล้วถ้าเธอโหลดแอปมาแบบนี้นะก็สามารถสแกนคิวได้ตรงนี้แล้วก็สแกนไปที่คิวตรงนี้แค่นี้เห็นไหมคิวนี้อ่ะเขาก็จะรู้แล้วว่าเราอ่ะผ่านไปแล้วเพราะเราอ่ะเข้ามานั่งในร้านแล้วไง
อ๋อไม่จำเป็นต้องมายืนรอหน้าร้านเลยใช่ปะ
ไม่ต้องรอแล้วกดตั้งแต่อยู่ที่บ้านอ่ะก็ได้คิวแล้วมาถึงก็ได้สั่งขนม
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะขอโหลดเลยแล้วกันนะ
รีบ โหลดเลย
ได้
งั้นขอกินก่อนแล้วกันนะ
จ้ะตามสบาย
ก็ สำหรับร้านที่มีคิวเยอะๆนะครับ หรือว่าเราอยากจะลดความแออัดของลูกค้า ก็สามารถแบบใช้ QQ เป็นตัวช่วยได้ครับ เพราะว่าได้ทั้ง เป็นมากดหน้าร้านหรือว่ากดออนไลน์มาก็ได้ครับ ในรัศมีที่เราตั้งวงจำกัดไว้ สำหรับคิวบางร้านอาจจะต้องตั้งไกลหน่อยเพราะว่าให้คิวยาว แต่ร้านเรามันรันคิวเร็ว ก็เลยตั้งแค่ 2 กิโลเมตรกลัวลูกค้ามาไม่ทันครับ ง่ายมากครับสำหรับผู้ประกอบการก็คือติดต่อไปที่ QQ ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวน้องจะมา set up ให้เอง ตอนนี้ยังครับยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพราะว่าให้ test ฟรีไปก่อน ถ้าเราชอบเราก็ค่อยจ่ายเงินทีหลัง
ครับ ลดเวลาแล้วก็สามารถวางแผนการเดินทางได้ครับ
ก็ถ้าคนเยอะมันน่าจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะ เพราะรู้สึกว่าร้านนี้จะคนเยอะตลอดใช่ไหมคะ